ส่วนข่าวนี้น่าจะได้ใจ สายลุ้นนะโดยเฉพาะที่ทุกวันที่1และ16ของเดือนแบบนั้นนะคะเราก็จะลุ้นเลขลุ้นหวยกันไปใช่ไหมคุณผู้ชมคะก่อนหน้านั้นเนี่ยเราก็ต้องไปหาเลขกันก่อนที่จังหวัดอ่างทองค่ะเรือนเพชรเรือนพลอยนี่เป็นศาลทรงไทยตั้งอยู่ข้างแม่แก้วเรือนทองต้นตะเคียนติดแอร์คุณผู้ชมจำได้ไหมคะที่หลายคนบอกว่าถูกหวยแล้วก็ไปแก้บนกับเจ้าแม่ตะเคียนอุ้ยออกข่าวกันมากมายทีเดียวนะคะแต่ครั้งนี้เนี่ยเป็นศาลเรือนไทยที่อยู่ข้างๆเขาเชื่อกันว่าเป็นศาลที่มีกุมารสิงสถิตอยู่ว่าแบบนั้นค่ะเขาถูกหวยก็ไปแก้บนแต่จังหวะหนึ่งมีคุณป้าท่านหนึ่งตัวสั่นงึกงึกงึกเงยเขาก็เลยสันนิษฐานว่ากุมารเข้าร่างจะมาบอกอะไรหรือเปล่าเล่าไม่ธรรมดาเล่าแบบแรปข่าวครบจบใน1นาทีค่ะ มาที่อ่างทองอำเภอวิเศษชัยชาญอยู่ที่ตำบลเสาร้องไห้เรือนเพชรเรือนพลอยตำหนักกุมารชาวบ้านเขาลือกันว่าได้โชคได้ลาภได้เลขได้ถูกรางวัลเขาว่าที่นี่พึ่งพาได้ถูกหวยรวยเบอร์ก็มาแก้บนกลองยาวเต้นร้องรำไร แต่เดี๋ยวความมันต้องสะดุดเมื่อคุณป้าท่านหนึ่งมีอาการแปลกไป
หวย เลขอะไรอ่ะ ลำก่อนดิ ลำก่อน 6 7 6 7 โอ้
หลับตาแล้วก็นั่งตัวสั่นบอกว่าฉันนี่แหละคือกุมารเทพรู้ไหมเห็นกุมารเข้าร่างดังนั้นก็ต้องขอเลขเด็ดช่วยหน่อยบอกไป กุมารขอรำหนึ่งเพลงจิตน้ำแดงบอก6767แล้วก็ออกร่างไปไม่รู้บอกอายุตัวเองหรือบอกใบเลขเด็ดก็ยังไม่แน่ใจ ดูไปใช้วิจารณญาณแต่รำกลองยาวมันดีนะสีว่าได้มองมองมองแท่งมองแท่งมอง มองมองมองเท่งมองเท่งมองเอ้าห้าห้าเอ้าคุณผู้ชมคะมาดีบอกใบ้นะ เอาเป็นว่าข่าวแบบนี้เนี่ยใช้วิจารณญาณในการรับชมดีกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแบบนั้นนะคะจะเล่นหวยเล่นอะไรเอาแต่พอดีคุณผู้ชมและทั้งหมดนี้คือสีขยี้ข่าวสวัสดีจ้า สีขยี้ข่าว